เฮาก็สิมาซื้อของขวัญวันเกิดให้น้องสาวเนาะพี่น้อง สิไปมือเปล่าเลยระดับเสี่ยแบงค์เนาะ เฮาได้ของขวัญแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิไปตามหาชุดสีชมพูเนาะเพราะว่าธีมสีชมพูว่านี่แหมข้อยเกิดมาก็ยังบ่ได้ใส่ซื้อเสื้อสีชมพูใส่จักเทื่อเนาะเลยยากมาหาเสื้อสีชมพูเดี๋ยวนี้ ธีมสีชมพูเนาะ เราจะเป็นคุณแม่หนึ่งวันวันนี้ของขวัญด้วยครับพี่น้องเด้อของขวัญไปมือเปล่าจังได้ ระดับน้องฮักน้องแพงเนี่ยเจ้า บ่ได้เด้เสียชื่อเสียชื่อโหดแบ่งเด้ นั่นนี่ก็พนักงานขายเสื้อเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ตามมาพ้อเสื้อสีชมพูเนาะพี่น้องหายากคักเนาะ เพราะว่าคนเกาหลีเขาสินิยมสีดำสีเทาพวกนั้นเนาะครับเนาะ ก็เลยเห็นตัวนี้ก็เลยเอาเลยแหละ เพราะว่าเฮาสิใส่ไปงานเนาะถ้าบ่มีใส่เพิ่นก็บ่ให้เข้างานเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้เสื้อเฮาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะไปเจอกันที่งานนะครับทุกคน มื้อนี้ฝนก็ตกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง โอ้สวยสวย โอ้เค้กพี่น้องโอ้ งามอีหลีพุ่นน่ะ เบิ่งเด้อมีเมนูหยัง อันนี้น้ำต้มอะไรพี่นายก๋วยเตี๋ยวเหรอ โอ้ยพี่น้องมาเด้อเทิงแจกเทิงขายมื้อนี้ โอ้ เอาบุญเอาบุญ บ่มีวัดบ่แท้จอนนี่ เนาะเฮาก็สิไปงานวันเกิดน้องป๊อปปี้เด้อจ้ะ นี่เนาะ งัวชมพูงัวนมชมพู <laughs> เอาเบิ่งเสื้อนะว่าคือเด้ งัวนมชมพูนะครับเนาะ นี่เป็นคนถือเค้กไปเนาะ อย่าเฮ็ดเทียของเขาเด้อ คุณนายมาแล้วโอ้ยคุณนาย
พี่ให้ตาแบงเอาขึ้นไป
ใช่ไฮโซที่เป็นข่าวไหมครับ
ไปเนี่ย
ใช่ไฮโซที่เป็น
แม่จ้ะ
เอาขึ้นไปไหวเหรอ
เออเอาเจ้าไปผู้เดียวด้วยกัน
โอเค ที่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไปโอ้ยเบิ่งนะพี่น้องข่อยมาพ้อผู้สาวคนบ้านเดียวกันป๊าดบังเอิญเห็นกันเนาะบ่ได้มานำกันเนาะเห็นกันอยู่นี่เนาะ ป๊าดก็อีจ้า
ผ่านทาง
ต้องกินถามเราไปตัดหน่อยยังได้ข่อยไปตัดทั้งหุ่นเด้อ มาตัดหน่อยพอกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งชุดตัดหน่อยเนี่ยอยู่เกาหลีพี่น้องเข้ามาฮอดร้านเด้อ มาถ่ายกับข่อยเนี่ยโอ้มาอยู่กับผู้สาวเด้อสมกันดี
โอ้ยเบิ่งชุดไปตัดอ้อยดูล่ะ
สมกันแห้งโอ้สมกันดีๆ มันเป็นเหมือนสตูดิโอนะทุกคน มันเป็นคือสตูดิโอเนาะผมก็มีไฟมีหยังไห้ได้พุ่นนะโอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยหั่งก็เคยมา
แฮปปี้เบิร์ดเดย์ค่ะป๊อปปี้
เอามันนี่
มุ้ยมันแอบไทยหนูเผาเด้
โอ้
เอา
อันสามอันก่อนเนาะเป็นรถเย็นแดงคนเนี่ย
มาแล้วจ้ะ
ไม่ยังหรอบ้าน
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
ยูทูบเบอร์ตัวนี้
แม่น ผู้บ่าวเกาหลีรอรอพี่น้องเอ้ย ใครอยากได้ผัวเกาหลีมาเด้อ
ไม่ใช่
ไว้นี่ไงเป็น25ไว้เป็น
สีชมพู
ในถุง
เออก็ยังว่า
ร้านแบบอลังการงานสร้างเนาะพี่น้องสวยสวยมาก พูดอะ VIP มานะครับ ใครจะมาจัดวันเกิดนะครับเขาจะมีห้องให้เป็นห้องเป็นห้องครับดูครับ เนี่ยเขาจะแยกเป็นห้องสวยๆค่าห้องนี้เหมือนจะไม่คิดนะทุกคนแต่ว่าก็มาสั่งมาถังเหล้าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันลองมาดูนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ต้องขอพิกัดมาได้นะครับ เดี๋ยวเอาให้ ร้านสวยน่ารักจะเป็นมุมจัดวันเกิด โอ้กว้างกว้าง
กระจกนี่มันหอมเด้
โอ้이뻐요 너무 이뻐요 어 어떡해
พี่จังหวายพี่จังหวายแมว เออวัน
เหี้ยกูนึกว่า
เค้กวันแม่
โอ้ย สิเอาผู้บ่าวเกาหลีไปหล่อผู้สาวไทยอะนะ โอ้หล่อแห้งเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย โอ้เครื่องเปิดอันนี้พี่น้องเอ้ย ป๊าดหน้าตาปานดารา เอ้า ไปแล้วติ พี่น้อง กินไวน์ได้มื้อนี้บ่แม่นไวน์ได้เนาะ
sparkling
Sparkling เด้อพี่น้องเอ้ยจักเป็นหยังนะกินหยังนี่
มันจะเป็น
เอออธิบายตัว เออ เหมือนโซดาบ่
มัน
เออ
ประมาณนั้นแหละ หวานหวานเนี่ย กินจะแก้วไป
Happy birthday อ้าวยก
ให้นางนางทีละคนป๊อปปี้เธอก็นั่งตรงกลางหน่อยดี
ชอบเกม
ตาน
ยังให้น้อง
โอ้ยขอบคุณครับ
ว่าเมย์ให้เจ้าออกไป
หน้าที่นี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาเก็บภาพบรรยากาศ เบิ่งสาวๆถ่ายรูปไปเนาะครับเนาะสิตัดทิ้งก็เสียดายนะ ครับว่าเบิ่งพวกสาวๆเพิ่นถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันเนาะครับเนาะทุกคน เฮาก็ บ่พยายามตัดออกหลายนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีนะครับ ของน้องแป๊บปี้เก็บไว้เบิ่งในอนาคตครับเนาะเออ
เกิดกูทีมที่ยังนี้เนาะ
แบ่ง
งามแห้ง
ไม่ต้องแต่งแบบ
มันจะเอาหลุมมาหนาหู แต่ยังว่าปกติหนาบอล
สายทัวร์ ต้นแต่พอ
เออทำค่ะ กูสิกดรั่วเพราะว่า
เซ็ตกล้องแน่น่ะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
หน้าบี
เออ ยิ้มหัวเราะ
เป็นไง สู้สู้
มีรู้ได้ไหม
ไม่หลับตาไหม
เดี๋ยวบ่รับสดาย
มาหลับ
เข็มขัด
ให้ซูมไปไกลๆบ่ ปาด
ฮะวันนี้เบิงแต่หนาเนาะ
อันนี้
ต้องยืดตัวปะ
ยืดไหม
ไม่ได้หันหน้าเลยไม่ได้แต่หัน
โอ้ยอีหยังนี่
ผ่าน
ก็ถ่ายมุมอย่างนี้
เจ้ากระยับ
มุมตรงก็
ก็มาถ่ายมุมตก
ที่ล่ะ
เอาให้
จะถ่ายมุมเบี่ยงให้เนี่ย
มุมตรงก็มีพายเบิงเจ้ากำลังปล่อย
ถ่ายตอนเจ้ากำลังปล่อย
เอาถ่าย
ของเขาเอาผัดกะเพรามาให้เดี๋ยวพี่น้อง
ยังไม่อีกตรงนี้
โอ้โหซอยจุ เขาจะกินอาหารอเมริกันได้พี่น้องมาเนี่ย
มันก็ต้องขยับเค้กมาอีกอุ้ย เออ
อ่ะไป
โอเค ก็กินตะล่ะ
ไปเจ้าถ่ายไปก็ได้ หน้าบีคือนั่งเหงาแท้ นั่งดูเขาถ่ายรูป
เอ้า มันทำไมมันถ่ายไหม
เจต้องขยับมาอีกนิดนึง
ทำไมกด
วินาทีสำคัญเนาะ
เอาหน้าบี
เจ้าบอกเป็นตะลิตูนเนาะ
เชียด เหมือนสิมาส่วนเกี่ยวกับสาวตาลเด้อพี่น้องเอ้ยมา
เปิดแฟลชเนี่ยเลย
อัน
มันมีเป็น
หนึ่งสองสามแล้วก็ เสียงเกี่ยว
แก้วเขาแตกแก้วเขาแตกแม่งนี่
ว่า มันกินนั่น กินเหล้าขาว
ขมๆกับวาวานเนี่ยเหมือน
ผมบ่เนี่ย
Happy Birthday โอ้
อุ้ยเด็กของขวัญ
ว่าไม่เอาแหวนมาขอมาสอแต่งงาน
เอาเฮ็ดได้มันอย่างเท่ๆสอนด้วยบ่เคย
คือหวานแท้
เอาสด
เจ้าก็มือหายจ้าเอาเห็นหัวใจ
เอาหวานแท้
เอาโบหันออกแม่เอาโบหันออก
ทำหัวใจด้วยล่ะว้าย หนาคือเก่งแท้เป็นยังไง
คู่รักวัยใส
ซันอยู่เขินเขิน
<laughs>
เออรถพยาบาล
เออ
อ่ะลูกนี่น่ารักไอ้ปอกหัวแบบ
ป๊อกชะลังเงี้ย
เอาซะไง
ชะลังงี้
เออเออ ทำอย่างนี้
เดี๋ยว
ใส่กันทางนี้ตัวใช้มือใส่กันน่ะ
อันนี้ตัวเอา
จังสี่บอก
จังสี่
ทำมือยังสี่น่ะ
เอาอย่างมือ
เออ
โอ้
แล้วสั่นยังไงยังไง ไม่ได้บอกดิ
แล้วตื่นเต้นเนาะ
อีน้าดีแล้วดิฟัก
เป็นลมอีกแล้วกูว่าเป็นลม
เธอไป
โอ้ยตั้งใจซื้อให้เลยให้มาตัวเปล่าเป็นหมาบ่
คุณค่ะอุ้ย
เธอเข้าไป
กินโปรตีนที่บ้านมีงูเห็นไหม
ไม่ได้แล้ว
หน้าติดแดงดำเพื่อนมีเปียงงัวเนาะ ขออนุญาตมาเด้อมื้อนี้
อือหือคือหล่อแท้ เป็นผู้ชายมือเดียว ขอซบพ่อใหญ่แบงค์หน่อยค่ะ
อื้อหื
อือหือ
อ
คือหล่อแท้
มีหน้าคล้ายหน้าเลยว่า
เจ้าก็เฮ็ดหนังมันมีความสุขให้น้องไปแม่
ปล่อยบ่ฮู้จักว่าสิ
เจ้าก็บ่ยิ้มแน่นะ
ออกกระซ่า
มึงแต่ละคนยิ้มแย้มแจ่มใส
เป็นสี่ตัว มัน
เสียคือทางอมทุกอันขายหน้าไปเลี้ยงสาวไปแล้ว
ส้นเกี่ยวกับสตาร์เลยพี่น้องไหม
เอาก้อนนี้
ส้นนะโอ้มีแห้ง
มีแห้ง
เดี๋ยวก่อน
มีแห้งบางไหนล่ะ
เขาต้องจับเกี่ยวจังได๋ซ้อนเนี่ยซ้อนเนี่ย
อุ้ยมึงทาจับเกี่ยวดูเพื่อน
บ้า
เออหันแหม่ตอนมานั่งนั่นข่อยแหม่
สั้นว่ากันกันสั้น
เดียว มีข่อยอยากแล้วซอกกันนะ
แซ่บ
ป้าคืองามแท้
สวัสดีครับ ขายเบิดหรือบ่ครับจังไดมาก๋วยเตี๋ยวเจ้าขายเบิดหรือยัง
ยังไม่มีใครซื้อเลย
ถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยกิน
ผู้บ่าวเกาหลีสิเปิดขวดให้กินเนาะพี่น้อง
เออขอโทษโทษโทษ
แซ่บๆ
ร้อน
เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้เย็นๆเนาะ
ที่นี่มีเบียร์ไหมที่ไหน
มีได้
เบิดเลยนะ
อยากเอาอะไรเอาเนี่ยหน่อย โอ้ยบาดเล่นแต่ลิ้น
เอาอันไหนเอาวิดีโอเห็นแล้วแน่
มันจะมีฮอกไกโดมีสิงเตามีซานมิเกลมีไฮเนเก้
โอกาเด้น
มีโคโรนา
ขาย
เขาโทรหาพวกเธอ
ส้นแก้วอยู่บ้านเลี้ยงงัวเด้อ
เห็นไปอยู่ฮักไทยนู่น
ครับปอปีส้นแก้วเนี่ยโอ้ Happy Birthday โอ้
เมาแล้วก็เดินลงไปแล้วเนาะ
พี่เม่นร้านยูนิคเพิ่นยังเปิดอยู่ปะ
มีแต่ว่างามงาม
นี่แหละว่าต้องอ้าปากปล่อยอยู่
อะไร
ก้าง
It's okay อ่า
ลองเอาก่อน
It's okay
แล้วดูกล้องอ่ะใช่ไหม
เอริงโกยอาราโกยมื้อนี้ฉันก็สิไปตอกสดๆเสียบเสียบสดๆเด้อจ้ะ
มีมันไม่เห็นเลย
It's okay เออาอาอา It's okay เปริงโปยอาราโกย วันนี้ฉันก็จะไปตอกสดๆเสียบแบบสดๆเด้อจ้ะ มาดูสาวๆถ่ายรูปเด้อ โอ้โคตรเท่อะโอ้โหโคตรได้อะ โอ้โห นี่คือ
สามยังมีเลขศูนย์มันเลข 13มาต่ำก็อยู่
ขวดที่ 3 นะทุกคน นี่นะครับเราแช่ไว้อยู่
เป็นเลขอันตราย
โอ้ย Happy Birthday
มี
ปาด โอ้ยอย่าเล่น
จะลงเค้ก
อย่าเล่นเค้กอย่าเล่นเค้กเลยอย่าเล่นเค้ก ห้ามเล่นเค้กนะครับ
เอากับเป่า
Happy birthday
ยังไม่เป่าใช่ไหม
เอา Happy birthday
ตันไม่กิน
การไม่กินนะโอ้ Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ขออธิษฐานในใจ
มานีสุขาแม่นบอกว่า
ขอให้ทุกคนอยู่กับเราทุกปี
จ้า
생일 축하합니다 ชนแก้วโอ้ชนแก้ว อันนี้เราก็จะมาถ่ายรูปสาวๆกันนะครับ
เปล่า
เขียนไหม
หนึ่ง สอง สาม
มึงกดรัวๆเลย
อีกทีนึงอีกทีนึง
เสือกู
เอาเปลี่ยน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 ท่าเรื่อย
โอ้ยพอแล้วมั้ง
นี่ก็เสร็จภารกิจอยู่ร้านนี้นะครับเราจะไป dance กันนะทุกคนเราจะไป dance กันนะทุกคนพี่น้องเจอกันที่ตรงที่ dance นะครับทุกคน ใช่เดี๋ยวนาบีใช่คนที่เขาเป็นประเด็นใน Facebook ไหมตอนนี้ นี่ไหนสองคนนี้หรือเปล่า นี่แหละ ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยไอ ตอนนี้เราก็จะไปหาร้านแดนๆนะครับทุกคน มาดูนะครับแทจอนของเรานะครับ นะครับเราเจอที่ไปแล้วครับมาพาเราไปแล้วจัน
Happy birthday why you know
เอาพ่อใหญ่เกาหลีพาไปเด้อเอา หลอกลวงนะนี่เนาะ
ว้าวโอเคโอเค โอเคโอเคได้แชมเปญแล้วนะ
โอ้รวยเกิน ไอ้เกาหลีพาเรามาร้านนี้เนาะ ร้านว่าอะไรเนาะ ชื่อร้านว่าอะไรวะ Sun and Moon นะครับทุกคน อันนี้คือผับ Sun and Moon นะครับเราจะมาดูว่าข้างในจะเป็นยังไงนะ ถ้าผับเกาหลีนะครับทุกคน ถ้าเราไม่เลือกจองโต๊ะเราจะเสียค่าเข้าประมาณ10,000แล้วก็เราค่อยไปสั่งข้างในแต่ว่าถ้าเราจองโต๊ะปุ๊บเราต้องสั่งเหล้าที่เขามีให้ในแผ่นนี้นะครับทุกคน Sun and Moon เอาแรปไปคอยเบิ้งนะ โอ้รถแท็กซี่ตำข่อยด้วยเนี่ย นาบี นี่ครับก่อนจะเข้าไปก็ต้องติดอันนี้ซะก่อน ไม่งั้นเขาจะเศษหัวออกมา อยู่หน้าผับเกาหลีก็มีตู้กดพอร์ตอัตโนมัตินะทุกคน ก่อนจะเข้าไปนะครับ
นี่เอ้าทำไมค้างอยู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวรอสิ
โอ้ย
อย่าใจ
โอ้ เขาต้องลงลิฟต์ลงมาเออขอโทษ ค่อยเพิ่งเคยเห็นเนาะ
จังหวะนี้เราก็สิตัดเสียงเพลงออกเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าติดลิขสิทธิ์ยากยาก เพิ่นสิบ่โอนเงินให้เราเนาะครับพี่น้องเนาะก็เบิ่งภาพเอาเด้อพี่น้องเด้อ ม่วนคือหยังนี่ เนื่องจากกินอยู่นี่ได้ประมาณหนึ่งก็สติก็เริ่มไปนะพี่น้องเนาะก็เลยทำการหยุดถ่ายนะครับนะพี่น้องเนี่ย ก็เลยได้คลิปตามสถานการณ์ตอนนั้นเนาะครับเนาะเนื่องจากไปแล้วเนาะครับเนาะคนถ่ายไปแล้ว
เมื่อกี้เฮากะไปจากผับแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เราก็มากิน
เฮาก็มากินเย็นตาโฟต่อนะครับเนาะก่อนสิออกไปก็คือได้ต้มไว้แล้วนะครับเนาะ ก็นัดกันว่าสิมากินข้าวต่อนะครับเนาะก็ตามแผนเนาะครับเนาะพี่น้อง ตามสูตร
안 갈 거야. 나도 밥 먹어서 지금. ไม่กินช็อกโกแลต 응.
คลิปก็ได้จบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะเนื่องจากอ้ายยูทูบเบอร์ภาพตัดเนาะพี่น้องเนาะ